สุดอาลัย ลูกทุ่งคนดัง หลับไม่ฟื้น หมอสิ้นทางช่วย ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอาจารย์ลาดเมืองอุบล นักเพลงชื่อดัง สายลูกทุ่งอีสาน ซึ่งได้เสียชีวิตลงเมื่อ2วันก่อน อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้โพสต์แจ้งข่าว แสดงความอาลัย และเล่าประวัติโดยสังเขปของอาจารย์ลาดเมืองอุบลไว้ดังนี้ อาจารย์ลาดเมืองอุบล เสียชีวิตเมื่อตอนเช้าของวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2566 เวลาประมาณ 6 นาฬิกาที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ หลังจากภรรยาและลูกนำส่งโรงพยาบาลเมื่อ2วันก่อนหน้านั้น จากอาการนอนหลับแล้วไม่ฟื้น ทีมแพทย์ได้ทำการรักษาเพื่อช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่ แต่ในที่สุดท่านก็จากไปอย่างสงบในขณะอายุได้ 68 ปี แพทย์ลงความเห็นว่าสาเหตุที่ท่านหลับแล้วไม่ฟื้นนั้นมาจากปัญหาทางลิ้นหัวใจและน้ำท่วมปอด เจ้าภาพได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดปลาเค้าวังหินศาลา2โดยมีกำหนดรดน้ำศพวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2566 เวลา 16 นาฬิกาและสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา 2 คืน คือคืนวันที่ 28 และ 29 พฤศจิกายน เวลา 18 นาฬิกา โดยคืนวันที่ 29 สวด 2 รอบเพื่อให้ครบ 3 คืน และจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันพฤหัสที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2566 เวลา 16 นาฬิกา อาจารย์ลาดเมืองอุบล มีชื่อจริงว่านายวสุรัตน์เงินทองมาหา เกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2498 ที่บ้านจานลาน ตำบลจานลาน อำเภอพนา จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญ เข้ากรุงเทพและร่วมทำงานอยู่กับบริษัทจำหน่ายเทปแผ่นเสียงหลายบริษัท แต่ที่ทำอยู่นานที่สุดคือบริษัทกรุงไทยออดิโอจำกัดของนายห้างประเสริฐหวังสันติพรหรือเฮียจุนอาจารย์ลาดเมืองอุบลเป็นนักสร้างนักปั้นคนสำคัญคนหนึ่งของพี่น้องชาวภาคอีสาน โดยได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานเพลงให้กับศิลปินภาคอีสานจนประสบความสำเร็จและโด่งดังมากมาย เช่น ทองมีมาลัยในชุดชมรมแท็กซี่และอีกหลายๆชุด ประสานเวียงสีมา รุ่งโรจน์เพชรธงชัย อังคนางคุณชัย สาธิตทองจันทร์ สมโพธิดวงสมพงษ์ เดือนเพ็ญอำนวยพร สนธิสมมาตร ลาวันจันเพ็ญ สิริพรอำไพพงษ์ในชุดโบรักสีดำ และศิลปินอีสานอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้แล้วอาจารย์ลาดเมืองอุบลยังแต่งเพลงให้นักร้องบันทึกเสียงไว้หลายเพลงเหมือนกัน เช่น โครงการน้ำพระทัยร้องโดยสนธิสมมาตร อย่าบอกผัวเฮาเด้อ ลาวันจันเพ็ญ และเพลงที่แต่งให้นักร้องทั่วๆไปอื่นๆ เช่น ขอไปนำแหน่ เข้าวัดเธอลุง คานทองห้องแอร์ คิดถึงบัวลอย จักว่าเป็นหยัง ทำบุญกันเถิด แท็กซี่คนจน เธอช้ำจะเป็นอย่างไร บ่ง้ออย่ามัก เบื่อผัวขี้หึง สาวขอนแก่น อีสานพลัดถิ่น หลงกลิ่นสเลเต เป็นต้น ส่วนเพลงที่อาจารย์ลาดเมืองอุบลร้องบันทึกเสียงไว้เอง ก็มีเช่นเพลงฮักสาวอำนาจเจริญ ลืมหมดใช่ไหม เมื่อ2ปีที่ผ่านมาอาจารย์ลาดเมืองอุบลได้ล้มป่วยด้วยโรคปอดติดเชื้อ ต่อมามีโรคอื่นแทรกซ้อนเข้ามาหลายโรค เช่น โรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ไปพักรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นภรรยาและลูกๆ ก็ได้นำตัวมารักษาที่กรุงเทพต่อ โดยพักอยู่กับครอบครัวแถววังหิน จนกระทั่งท่านมาเสียชีวิตลงเมื่อตอนเช้าของวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2566 เวลาประมาณ 6 นาฬิกาสิริอายุ 68 ปี ขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์ลาศ เมืองอุบล จงไปสู่สุคติภพด้วยเถิด ลงชื่อสัมพันธ์พัทลุง Huadee Channel ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของอาจารย์ลาศ เมืองอุบล ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุง ขอบคุณภาพประกอบที่มีผู้ลงไว้ ขอบคุณมากครับ